สังเกตชน
เต็ง ตกเป็นที่เรียบร้อยครับทำยอดบริจาคได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
สถานีวิทยุหนุ่มชนะชัยหจกอมรินทร์เคน คุณลุงตะวัน ทรัพย์รุ่งเรืองคุณลุงสิงหาชัย ท่าข้าวโชคอำนวยพ่อประพันธ์หวานแสง สิบตำรวจเอกกิษณะวัชรกวีศิลป์ นะครับนี่คือ เอ่อ เจ้าของบั้งไฟนะครับ กรุณานำบั้งไฟขึ้นสู่ฐานหกนาฬิกา ครับตามกรอบกติกา นะครับการจุดบั้งไฟวันนี้นะครับขอความร่วมมือทุกค่ายนะครับ ถ้าเลยเวลาไปแล้วนะครับท่านจะมาขอจุดทีหลังก็เป็นเรื่องที่ สร้างความลำบากให้กับคณะกรรมการจัดงานนะครับเข้าใจตรงกันด้วยนะครับ
เด็กๆลงไว้นะครับกระชับเลยนะครับกระชับเวลาส่งกันขยับเลยนะครับสี่โมงนะครับสี่โมงแรกเท่านั้นนะครับ ยุตินะครับ เอาบังไฟน้อยนะครับตัวนี้แยกนะครับมาเลยนะครับฐานว่างนะครับช่วง
ครับพี่น้องที่เคารพยิ่งครับมองไปยังฐานที่สาม นี่คือทีมงาน ศูนย์ซ่อมด่วน มกรา อารยนต์อูสมนึกการช่าง จากหนองพอก คุณพี่เค พร้อมทีมงานจากนนนำทีมงานโดยท่านนายกนิตยาวัฒนกวีศิลป์พร้อมท่านกำนันนิยมแก้วบุญเรืองและท่านผู้บริหารจากบ้านที่หลวงของพวกเราขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกภาคส่วนที่ให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งที่สำคัญยิ่งนั้นวันนี้เราได้ทีมงานเรดาร์เขมรน้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ดที่สุดยอดสุดเยี่ยม ขับนำเรียนนำเสนอเป็นทีมงานที่พี่น้องไว้วางใจและทีมงานที่จัดต้องขอกราบขอบคุณท่านอย่างสูงยิ่งนี่คืองานประเพณีของพระธาตุ ของพี่น้องชาวบ้านประเมินดังๆขอมือให้กับทีมงานวันนี้ครับกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงยิ่งช่วงเวลานี้ครับ
ฐานที่สามนะครับให้ไป คิว
ปูปูสมนึกนะเดี๋ยวดูแป๊บนึงเขาจะให้ ลำดับที่สิบครับ สิบนะครับนี่คือร้านประกรณ์พันธ์ ครับเพชรน้ำบ้าน ลานประกอบพันธ์นะครับ
ในลำดับที่สิบ ในฐานที่สาม
เบิร์ดแล้วบ่ป๋า ป๋าเบิร์ดแล้วบ่ เบิร์ดแล้วบ่
เอาบ้างนี้เนาะ บ้างนี้
โอ้เหรียญของไงเลยติ
ไม่แต่แต่อยู่ไม่ได้เขาแยกหมดสอง
โอ้
เขาจะนวล อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นจำนวนบ่ครับ
ใส่ชนวน ซื้อบังไฟครับซื้อบังไฟ อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้อันละสิบบาทวะที่ครับ นี่สิบบาท นี่ยี่สิบดิ นี่นี่ยี่สิบ
จับถือว่าสิ
อันนี้สองร้อยวะที่ นี่สองร้อย อันนี้เด้ ร้อยยี่
พอดีแถมให้หรอมันก็จะบอกว่า บ้านนี้พูดได้ไหมขายให้หน่อยนึงก็ได้
<laughs> อ่า
เงินเจ้าของสี เงินเจ้าของเหรียญบังไฟได้ก็คือบังไฟเจ้าของเบิดละ
เด้
เงินสีเล็กเล่นบั้งไฟได้เล่นร้อยเย็นแล้ว เอาอีกเลยบาท
<laughs>
มาละสิบเลย
เอาอันนั้นบังแล้วกินก็คือหน่อย
มันก็แล้วแต่ขนาด ให้เรียกเอาให้ลูกค้าเรียกแหมว่าลูกค้าสิมักแบบใดแหม อ่า โอ้ยสุรินทร์ ไปนั่งที่ไหนแม่ขายอยู่ไหนนะ
มาเบิ้งคักๆนี่นะครับ
อะไรว่ากี่วันมาบวงสรวงเพิ่นเพิ่นเนี่ยนอนเด้อ จ้าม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 าไปแต่มาบอกมาบอก แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่เลย แม่บอกคนวัน ที่นี้เลยว่าขากันเด้พระเจ้าอยู่ แถวอันนี่พระเจ้ามาเบิด
เขาเขาบวงสรวงเมื่อใดครับ
เพิ่นบอกสวงมือแปดพันสองเดือนนี่ล่ะ
อ๋อหมายถึงบวงเมื่อวานนี่
มือนี่
เมื่อนี้
แม่ง มึงว่ามันเอาลอตเตอรี่ให้มึงไปไงว่ามีเงินทวนไหมค่ะ
<laughs>
สองร้อยบ่
มีเงินหน่อยมั้วุ่น
เงินหน่อยก็ยืมสักวันแน่
เออ
มีลอตเตอรี่ตัวไหนให้แม่ค่ะ โอ้ยมาพร้อมกัน
<laughs> ข้างในนี่ก็จุดกันบึมบัมบัมเลย นิมนต์พระอาจารย์กลับไปฉันเข่าก่อนครับ
ฉันจังไหนไปไหนแล้ว
เอาบ้ายแล้วติ
หลวงหลวงพี่เราได้บังไฟ แต่หลวงพี่เรายังเลยบังไฟเลยเห็นเนาะ
ฮะ
หลวงพี่ยังถือบังไฟเลยเนาะหอบังไฟเนาะ
เออ พระกับบังไฟนี่มันเป็นของคู่กันนะพี่น้อง
ใส่พยายามแล้วใส่ยามเหลืองแล้ว
หลวงพ่อ
ยัง ยืมยังสองร้อยเขามายืมบอกว่าหาร้อย
ธรรมะของแท้ครับ คนละครับธรรมะของแท้ อันนี้บั้งไฟเด็กเล่นครับ พี่อยู่พี่ยังไง ไงคือกันเนี่ย
อยากได้ไงปานนั้นเฮ็ดเอาเอง
<laughs> กลับแล้วครับปีหน้ามาใหม่ ลาไปก่อน เก็บตกงานบุญบั้งไฟ ที่อำเภอ
ตอนนั้นนะ
อำเภอยังเกาะอาสามารถติ อาสามารถร้อยเอ็ด ป่าเป้าครับป่าเป้า ป่าเป้ายิงปืน